กราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับช่องมรดกพระเครื่องนะครับ EP ที่ 106 นะครับ วันนี้นะครับก็ไปเหมาบ้านมาหนึ่งที่นะครับ ที่พิษณุโลกนะครับพี่นะครับ ก็ได้พระมาหลากหลายรายการนะครับ ก็ได้คัดออกมาแล้วนะพี่นะ ได้มาประมาณนี้เลยนะครับพี่นะครับ ก็นะครับเป็นพระบ้านนะครับ พี่ก็สนใจยังไงนะครับ ติดต่อ ID Line ได้เลยนะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจรายการไหนนะครับ ติดต่อ ID Line นะครับ 0967240203 นะครับ เบอร์โทรผมนะครับ 0969026829 นะครับ วันนี้นะครับก็มีพระดีๆนะครับ พระบ้านนะครับ มาแบ่งปันพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้อยู่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่องมรดกพระเครื่องด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดการติดตามรับชมในครั้งต่อไปนะครับ วันนี้นะครับก็ได้พระสมเด็จมาสององค์นะพี่นะ นะครับ วันนี้ได้พระสมเด็จมาสององค์เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้นะครับ นี่นะครับ ด้านข้างก็แบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ มีเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆทุกท่านเลยนะครับ นี่ครับ รายการที่หนึ่งนะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ วัดระฆังนะครับ นี่ครับ เม็ดมวลสารนะครับ นี่นะครับ นี่เก่าๆเลยพี่องค์นี้นะครับ ตามมานานนะครับ องค์นี้นะครับ นี่ตามมานานแล้วนะครับ นี่กว่าจะได้มาครอบครองนะครับ พี่นะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ นี่นะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ นี่นะครับ เก่าๆเดิมๆเลยพี่ดูนะครับ นี่ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ สวยมากเลยพี่องค์นี้นะครับ ด้านข้างนะครับ เหมือนมีลงรักนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่เก่าๆเดิมๆเลยนะครับ ครับ พระสมเด็จองค์นี้นะครับ สวยมากเลยนะครับ พี่นี่นะครับ นี่นะครับ สวยมากเลยนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ เก่าๆแบบนี้เลยนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เนื้อสวยมากนะครับ มีเม็ดมวลสารนะครับ ดูนะครับ สวยมากเลยนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ID Line นะครับ 0967240203 นะครับ พระสมเด็จองค์ที่หนึ่งนะครับ นี่สวยมากเลยนะครับ พี่ ต่อมานะครับ เป็นองค์ที่สองนะครับ องค์ที่สองนะครับ เป็นวัดระฆังเหมือนกันนะครับ พี่องค์นี้นะครับ นี่นะครับ องค์นี้ก็สวยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้ก็สวยนะครับ นี่มีมวลสารเหมือนกันนะครับ นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่สวยมากเลยนะครับ องค์นี้นะครับ สนใจติดต่อ ID Line ได้เลยนะครับ พี่ 0967240203 นะครับ เบอร์โทร 0969026829 นะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อ ID Line ได้เข้ามาเลยนะครับ ติดต่อไลน์เข้ามาเลยนะครับ ทิ้งที่อยู่ไว้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะให้พนักงานนะครับ ไปเก็บเงินที่หน้าบ้านท่านเลยนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อ ID Line ได้เลยนะครับ พระสมเด็จนะครับ องค์นี้นะครับก็สวยนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ พี่องค์นี้นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับนี่ ดูนะครับว่านนะครับ เนื้อว่านนะครับ ไขขึ้นเลยนะครับ พี่นี่ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ องค์นี้นะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ นี่นะครับ มีมวลสารนะครับ ดูนะครับนี่ นี่ครับ เป็นเนื้อว่านนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ID Line 0967240203 นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังฝังพลอยแบบนี้เลยนะครับ พี่นี่นะครับ ด้านหลังฝังพลอยแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เม็ดพลอยแบบนี้เลยนะครับ เม็ดแร่นะครับ เม็ดแร่นะครับ แบบนี้นะครับนี่ สนใจติดต่อ ID Line ได้เลยนะครับ พี่ นี่นะครับ นะครับ สวยงามนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับ วัดช้างให้พิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อว่านนะครับ นี่นะครับ เก่าๆนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้เป็นพระปิดตานะพี่นะพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ องค์นี้เนื้อจัดมากเลยนะพี่นะรักเก่า100 ปีเลยนะครับ แบบนี้รักเก่าเป็น100 ปีเลยนะครับ พี่ๆสนใจนะครับ ต้องรีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับ องค์นี้นะครับ พี่ดูรักนะครับนี่ รักเก่าแตกเป็นเกล็ดกระดี่นะครับ นี่มีคราบไข่ขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ นี่ นะครับ เก่าๆเลยนะพี่ดูนะครับ นี่ความเก่านะครับ นี่พี่ดูนี่ ใหญ่แมงมุมขึ้นเลยนะครับ นี่ นี่นะครับนี่ ความเก่านะรักเป็น100 ปีเลยนะพี่องค์นี้นะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับ ที่ชอบพระคุกลักเก่าๆนะครับ พระปิดตาเก่าๆนะครับ ต้ององค์นี้เลยครับ พี่ นี่ได้มาแบบนี้เลยครับ นี่เก่าๆเดิมๆนะครับ นี่ครับ พี่ๆท่านไหนสนใจต้องรีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับ นี่เก่าๆเลยนะครับ พี่ดูสิครับ สวยมากเลยนะพี่นะ พระลงรักองค์นี้นะครับ พี่ดูนี่ เก่าๆเลยนะครับ สวยมากเลยนะพี่นะ องค์นี้นะครับ ต่อมานะครับ รายการที่5นะครับ เป็นพระรอดนะครับ องค์นี้เป็นพระรอดนะครับ องค์นี้นะพิมพ์คมชัดมากเลยนะครับ พี่ นี่พิมพ์คมชัดมากเลยนะครับ องค์นี้นะครับ นี่พี่ดูนะนี่ พิมพ์คมชัดเลยนะครับ สวยมากเลยนะครับ องค์นี้นะครับ นี่พิมพ์คมชัดมากเลยนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ พระรอดลำพูนนะครับ องค์นี้นะครับ นี่ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ สวยมากเลยนะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะครับ ต่อมานะครับพี่ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญข้างเลื่อยนะครับ พี่เหรียญนี้เป็นเหรียญข้างเลื่อยนะครับ พี่พี่ FC เห็นไหมครับ นี่เป็นเหรียญรอยเลื่อยนะครับ เป็นรอยใบเลื่อยเลื่อยนะครับ เป็นเหรียญเก่านะครับพ.ศ. 2400 กว่านะครับ เป็นเหรียญข้างเลื่อยห่วงเชื่อมนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะครับ นี่นะครับ พี่ดูนะครับ นี่นะครับ ได้มาแบบนี้เลยครับ เดิมๆเลยครับ นี่ลายกระหนกคมๆนะครับ เป็นเหรียญพระอาจารย์ขันนะครับ วัดนกกระจาบนะครับ นี่ นะครับเก่าๆเดิมๆเลยครับพี่ นะครับ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ เป็นเหรียญข้างเลื่อยนะครับ นี่เป็นรอยเลื่อยนี่พี่เห็นฟันเลื่อยไหมครับ นี่พี่ FC ครับดูนะครับ เป็นฟันเลื่อยนะครับ ด้านหลังนะครับ มียันนะครับ แบบนี้นะครับ วัดนกกระจาบนะครับ นี่ครับ เป็นรอยเลื่อยนะครับ สวยงามนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจเหรียญเก่านะครับ หลวงพ่อขันนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกวัดนกกระจาบนะครับ สวยมากเลยนะพี่นะนี่ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาองค์นี้เป็นพระเนื้อผงนะครับ เป็นเนื้อผงพายกุมารนะครับ หลวงปู่ทิมนะครับ เป็นพระผงพายกุมารหลวงปู่ทิมฝั่งตะกรุดนะครับ นี่ นะครับ ทาทองนะครับเขาเรียกว่าลงบอลมานะครับ นี่ นะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ขุนแผนองค์นี้นะครับ เป็นของหลวงปู่ทิมนะครับ เป็นผงพายกุมารนะครับ ผงมหาเสน่ห์นะครับ นี่หลวงปู่ทิมนะครับ วัดละหารไร่นะครับ จังหวัดระยองนะครับ นี่ พี่ๆท่านไหนสนใจขุนแผนองค์นี้นะครับ นี่ เมตตามหานิยมนะครับ องค์นี้นะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ID Line นะครับ 0967240203 นะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับ เก่าๆเดิมๆนะครับ ฝังตะกรุดแบบนี้เลยนะครับพี่ ต่อมานะครับ ลูกอมเม็ดนี้นะครับ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ พี่ลูกอมเม็ดนี้เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ เป็นของหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับ พี่ นี่ครับ ลูกอมหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ นี่นะครับ สวยมากเลยนะพี่นะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อ ID Line ได้เลยนะครับ ID Line 0967240203 นะครับ เบอร์โทร 0969026829 นะครับ นี่ลูกอมนะครับ หลวงพ่อทับวัดอนงนะครับ ต่อมานะครับ รายการนี้นะครับเป็นพระปิดตานะครับ พระปิดตาพุงป่องนะครับ เป็นของหลวงปู่สุขนะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เป็นพิมพ์แจกแม่ครัวนะครับ พี่นี่ นะครับ ได้เลี่ยมเก่าแบบนี้เลยครับ พี่นี่ได้เลี่ยมเก่าแบบนี้นะครับ เป็นพระปิดตาพุงป่องนะครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ นี่ เขา ทำแจกแม่ครัวนะครับ นี่นะครับ ได้เลี่ยมเก่าๆเดิมๆจากวัดแบบนี้เลยนะครับ นี่ พระปิดตาหลวงปู่สุขนะครับ นี่นะครับด้านหลังนะครับ มีรอยจานนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่ เลี่ยมเก่าๆแบบนี้นะครับโอ้โหเก่ามากเลยนะพี่นะ ครับเลี่ยมเก่าๆเปิดหน้าเปิดหลังนะครับ เป็นศิลปะนะครับ มีความคลาสสิกเลยครับ แค่พลาสติกนี่ก็โอ้โหผมว่าหลายสิบปีเลยนะพี่นะนี่หลายสิบเลยนะ นี่ครับเก่าๆเดิมๆนะครับ เป็นพระปิดตาพุงป่องนะครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ องค์นี้นะครับ เป็นเนื้อผงคุกลักนะครับ ต่อมานะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพระปิดตาหลวงปู่แก้วนะครับ พระปิดตาหลวงปู่แก้ววัดเครือวันนะครับ องค์นี้นะครับ นี่นะครับ สวยมากเลยนะพี่นะ องค์นี้นะครับ สวยมากเลยนะครับ พี่นี่นะครับ เป็นพระปิดตาหลวงปู่แก้ววัดเครือวันนะครับ นี่ครับ มีลงทองทารักนิดหน่อยนะครับ นี่ นะครับ สวยมากเลยนะครับ องค์นี้นะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ เป็นพระปิดตาหลังแบบนะครับ หลวงปู่แก้ววัดเครือวันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเนื้อออกไปทางกะลานะครับ สีคล้ายๆสีกะลานะครับ เป็นเนื้อผงคุกลักนะครับ สีคล้ายๆกะลานะครับ องค์นี้นะครับนี่ นะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ พระปิดตาองค์นี้นะครับ นี่ ติดต่อ ID Line ได้เลยนะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะครับ เบอร์โทร 0969026829 นะครับ ต่อมานะครับพี่ ต่อมานะครับ รายการนี้นะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ นี่คล้ายๆผงใบลานนะครับ คล้ายๆผงใบลานนะครับ นี่ นะครับ สวยงามนะครับ เป็นพระนั่งแบบนี้นะครับ เป็นของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ นี่ นะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพระผงนะครับ คล้ายๆผง น่าจะเป็นผงใบลานนะพี่นะผมดูเป็นผงใบลานนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ พี่ นี่ครับ สวยนะครับ องค์นี้สวยนะครับ เนื้อเก่ามากนะครับ ได้มาแบบนี้เลยนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อ ID Line ได้เลยนะครับ พี่นะครับ นี่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ พี่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ต่อมานะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพระปิดตาเก่านะครับ พี่ องค์นี้เป็นพระปิดตาเก่านะครับ เนื้อผงคุกลักเหมือนกันครับ นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อผงคุกลักเก่าๆเลยนะครับ พี่นี่นะครับ รักเก่าเป็น100 ปีเลยนะครับ องค์นี้นะครับ พี่ดูนะครับ ได้มาบ้านเดียวกันเลยนะครับ นี่รักเก่าเป็น100 ปีเลยนะครับ นี่นะครับ พี่ดูนะครับ ความเก่านะครับ นี่ นะครับ เก่ามากเลยนะครับรักเก่านะครับ แตกเป็นแบบ แตกๆแบบนี้เลยรักแตกๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ สวยมากเลยนะพี่นะสวยมากๆเลยนะครับ องค์นี้นะครับ นี่นะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับพระปิดตาองค์นี้นะครับ นี่ เก่ามากเลยนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ สวยมากนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาองค์นี้นะครับ เป็น รูปหล่อนะครับ รูปหล่อเตารีดใหญ่นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ รูปหล่อเตารีดใหญ่หลวงปู่ทวดนะครับ วัดช่างให้นะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับนี่ นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ มีคราบดินนะครับคราบดินการหล่อนะครับ นี่หลวงปู่ทวดนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เป็นเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับ นี่สภาพไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ พี่นี่ นะครับ ได้มายังไงก็แบบนั้นเลยนะครับ พี่นี่ นะครับ ด้านหลังนะครับ มีหลุมแบบนี้นะครับ นี่หลุมแบบนี้นะครับ มีดินอยู่ด้านในนะครับ นี่นะครับเก่าๆเดิมๆนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์ใหญ่นะครับ เตารีดใหญ่นะครับ นี่นะครับ ติดต่อ ID Line ได้เลยนะครับ นี่นะครับ สวยนะครับ ต่อมานะครับ รายการนี้เป็นพระเหรียญนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อโตนะครับ ไม่ทราบที่นะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อโตนะครับ นี่ นะครับ เป็นพิมพ์แบบว่า คล้ายๆแบบว่าพิมพ์แบบ เนี่ยพี่เหมือนเป็นรูปอะไรสักอย่างนะพี่นะกำลังแบบเหมือนถวายนะพี่นะ เนี่ยมีช้างนะครับอยู่ด้านข้างนะครับ นะครับเหรียญศิลปะสวยงามมากเลยนะพี่นะเนี่ย นะครับพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับก็ติดต่อ ID Line เข้ามาได้เลยนะครับ นี่นะครับมีเส้นแตกตรงนี้นะครับ นี่นะครับเก่าๆเดิมๆเลยนะครับพี่ นะครับ ต่อมานะครับ อันนี้เป็นพระปิดตานะครับเข่ากว้างนะครับพระปิดตาเข่ากว้างนะครับ นี่นะครับเป็นเนื้อรักเก่า100 ปีเหมือนกันนะครับวันนี้นะครับ นี่นะครับพี่ดูนะครับนี่ พระปิดตาเนื้อรักเก่าๆนะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับจะซื้อไปศึกษารักเก่าๆนะครับนี่ติดต่อได้เลยนะครับนี่ ครับรักเก่าๆนะครับนี่ ครับเป็นพระปิดตาเข่ากว้างนะพี่ นี่นะครับเก่าๆเดิมๆนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ นี่สนใจติดต่อได้เลยนะครับนี่พระปิดตาองค์นี้นะครับสวยมากเลยนะพี่นะ นี่สวยมากเลยนะครับ นี่นะครับสวยมากเลยนะครับนี่ เนื้อเก่ามากนะครับรักมันๆนะครับนี่ นะครับพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ID Line 0967240203นะครับ อันนี้นะครับต่อมานะครับพระผงองค์นี้นะครับเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่นะครับจังหวัดระยองนะครับ นี่นะครับด้านหลังนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่เป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่ทิมนะครับ วัดละหารไร่นะครับจังหวัดระยองนะครับนี่ พี่ดูนะครับนี่มีต่อโค้ดนะครับเลข3แบบนี้นะครับ นี่เป็นเนื้อผงนะครับผง นะผงพายกุมารนะครับเก่าๆเลยนะครับพี่ นี่ครับพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับติดต่อได้เลยนะครับ นี่ครับด้านหลังเป็นยันนะครับหลวงปู่นะครับนี่เนื้อเก่าๆเลยนะครับพี่ นะครับเนื้อเก่ามากเลยนะครับพี่ นะครับพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ แอด ID Line ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ รายการนี้นะครับเป็นพระ สมเด็จไพร่นะครับสมเด็จไพร่ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ไพ่นะครับนี่ พี่ดูนะครับนี่พระสมเด็จไพร่นะครับ หลวงปู่บุญนะครับ เก่ามากเลยนะครับพี่องค์นี้นะ ครับเนื้อสวยเนื้อเก่านะครับองค์นี้นะครับเป็นพระสมเด็จไพร่หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับติดต่อ ID Line ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังมียันนะครับ เนื้อสวยนะครับ ต่อมานะครับ เป็นพระปิดตานะครับจัมโบ้หนึ่งนะครับ พระปิดตาจัมโบ้หนึ่งนะครับ องค์นี้เป็นของหลวงปู่โต๊ะนะครับ วัดประดู่ฉิมพีนะครับ นี่เป็นพระปิดตาจัมโบ้นะครับ นี่นะครับ ได้มาแบบนี้เลยครับ พี่ดูนะครับ นี่ดูเนื้อนะครับ ดูนิ้วนะครับ ติดชัดนะครับ นี่นะครับ เนื้อผงนะครับ นี่สวยมากเลยนะครับ เป็นพระปิดตาจัมโบ้หนึ่งนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ เก่าๆนะครับ ฝั่งตะกรุดนะครับนี่นะครับ ฝั่งตะกรุดนะครับนี่ สวยมากนะครับคราบแป้งยังติดอยู่เลยนะครับนี่คราบแป้งนะครับ ตามซอกนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ เป็นยันนะครับ คมๆนะครับ นี่เลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ ต่อมานะครับ รายการสุดท้ายนะครับของวันนี้นะครับ EP ที่106นะครับ เป็นพระผงนะครับ พิมพ์ใบโพนะครับ หลวงพ่อลีนะครับ นี่นะครับ เป็นพระใบโพหลวงพ่อลีนะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับ เป็นเนื้อดินนะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับ เป็นหลวงพ่อลีนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์ใบโพนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ID Line นะครับ 0967240203 นะครับ เบอร์โทรนะครับ 0969026829 นะครับ นี่นะครับเก่าๆเดิมๆนะครับ พี่ๆสนใจนะครับ ติดต่อ ID Line ได้เลยนะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ นี่นะครับ ติดต่อตามนี้ได้เลยนะครับ พี่ติดต่อตามนี้ได้เลยนะครับ สนใจนะครับ วันนี้นะครับก็มีพระเครื่องนะครับ มาแบ่งปันพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ สนใจรายการไหนนะครับ ก็ติดต่อมาพูดคุยกันก่อนได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็ต้องขอตัวกราบลาพี่ๆ FC ทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ